รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
วันนี้ขออนุญาตพาทุกคนมาเที่ยวในคอนเซปต์ ภาคเหนือในสายฝนครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับจากที่ไปแก่งกระจานมาไปขึ้นเขาตรงนั้นมาวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ภาคเหนือบ้างวันนี้ที่พาทุกคนมาปักหมุดอยู่ที่ตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับและตอนนี้ที่เทียบยืนอยู่ตรงนี้ก็คือถนนคนเดินเมืองปายนั่นเองซึ่งตรงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกันกลับมาเที่ยวบ้างแล้วและจุดที่เทปยืนอยู่เนี้ยเมื่อกี้นะจากจะบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยยืนอยู่เนี้ยเยอะมากๆเพราะว่าเขาถ่ายรูปกับสายรุ้งเออเมื่อกี้สายรุ้งคือขึ้นชัดมากๆเลยแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแบบคือตรงเนี้ยผมเท่าที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยตรงเนี้ยชัดมากๆช่วงค่ำๆถือว่าน่าจะบรรยากาศน่าจะคึกคักมากกว่านี้เพราะว่าน่าจะเริ่มมีการเปิดไฟหรือว่ามีการตั้งลงตั้งร้านมากมากกว่าเดิมนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าช่วงหัวค่ำมันจะเป็นยังไงนะครับผมไป ตอนนี้พอพระอาทิตย์เริ่มตกดินนะครับร้านค้าต่างๆหรือว่า ข้างๆทางเนี่ยครับเขาก็จะเริ่มเปิดไฟมากขึ้นเนาะเราก็จะได้เห็นแสงสีเสียงของถนนคนเดินปายนะครับที่แสดงถึงความเป็นเอกลักษณ์ของถนนคนเดินที่นี่ด้วยแล้วก็มีความสวยงามในแบบฉบับของเขาด้วยนะฮะคนที่เขามาเดินถนนคนเดินหรือว่าคนที่เขามาเที่ยวภาคเหนือเนี่ยเขาชอบมาเที่ยวหน้าหนาวใช่ป่ะแต่วันนี้ที่ที่เทปมาที่เนี่ยยังเป็นหน้าฝนอยู่เลยนะแต่เทปก็มองว่าจริงๆหน้าฝนเนี่ยเราก็สามารถมาเที่ยวที่ภาคเหนือหรือว่ามาเที่ยวที่ถนนคนเดินปายได้เหมือนกันเพราะว่า ก็ยังมีร้านค้าที่เปิดให้บริการ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่แล้วก็เนี่ย ตลอดข้างทางทั้งสองฝั่งเนี่ยร้านค้าเยอะมากๆเลยครับ เห็นไหมเริ่มกลับมาคึกคักแล้ว ช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนถ้าได้กลับมาที่นี่แล้วถ้าได้มีโอกาสได้มาเที่ยวแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองมา เที่ยวที่ภาคเหนือดูหน้าฝนก็มาได้นะนี่ร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยเฮ้ยแล้วผมชอบที่ว่า ด้วยความที่เขาเป็นถนนคนเดินนะเขาก็จะไม่ได้แบบว่ามีความแบบว่า ต้องเป็นอาหารเหนือหรือเป็นอาหารของของทางภาคเหนืออย่างเดียวเงี้ยซึ่งมีความหลากหลายของวัฒนธรรมมีความหลากหลายของเชื้อชาติของอาหาร นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาก็จะได้สามารถเลือกสิ่งที่เขาชอบได้เงี้ยครับก็จะมีพวกเนี่ยเห็นไหมเป็นชาวต่างชาติเยอะด้วยเห็นไหมนอกจากคนไทยที่มาเที่ยวแล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยอยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูหน้าฝนก็มาได้ไม่จำเป็นต้องมาแค่หน้าหนาวอย่างเดียวเท่านั้นในภาคเหนือเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเทปจะพาทุกคนไปดูหมอกในหน้าฝนหลายๆคนคิดว่าถ้ามาดูหมอกที่ภาคเหนือเนี่ยจะต้องมาเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะ หน้าฝนก็สวยเช่นเดียวกันโอ้ยตอนนี้เริ่มคึกคักแล้วทุกคนคนเริ่มเยอะดูดิ มีรถแบบอย่างนี้ด้วย เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ที่พื้นที่ถนนคนเดินปายนี้มากขึ้นนะครับผม ตลอดเส้นทางของถนนคนเดินปายเนี่ยครับมีระยะความยาวถึงหนึ่งกิโลเมตรเลย ก็เอาจริงๆก็ยาวนะหนึ่งกิโลเดินเดินก็เหนื่อยแล้วนะ เดินไปกลับเนี่ยสมมุติว่าอ่ะคุณคุณอยากเดินให้ได้สองโลใช่ไหมคุณเดินไปเนี่ยคุณก็เดินชิดฝั่งซ้ายพอขากลับคุณก็ชิดฝั่งขวา รับรองว่าได้ของติดไม้ติดมือเยอะแน่นอน ใครที่ชอบอาหารต่างชาตินะครับก็สามารถมาที่นี่ได้เหมือนกันเพราะว่าที่เนี่ยเขาก็มีความหลากหลายของอาหารเหมือนกันนะครับอย่างเช่นนี่ก็จะเป็นลาซานญ่าแล้วก็ที่เพิ่งเดินผ่านมาก็จะเป็นนาโชเป็นมันบดอิตาเลียนแน่ อร่อยอร่อยอร่อยใครที่ชอบแบบอาหารสไตล์แบบนานาชาติก็มากันได้นะครับเมนูที่เป็น signature ของที่ร้านคืออะไรฮะ เคบับไก่คืออันนี้เหรอ สองอันนี้ใช่ไหมครับ สำหรับใครที่ชอบอาหารต่างชาติหรือความหลากหลายแบบอาหารแบบนี้ก็ลองมาเที่ยวที่นี่ดูได้นะเพราะว่าอาหารเขามีเยอะแยะมากมายเลยอยากกินอะไรก็ได้กิน เจ๋งมากเลย เริ่มหิวแล้วฮะเดี๋ยวอาจจะต้องหาอะไรที่นี่ กินสักหน่อยแล้วคุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือบะหมี่ไข่ยูนนาน
ค่ะ
มันคืออะไรครับคุณป้าครับ
คือบะหมี่ไข่ยูนานคือว่าเอาไข่ทำสิ้นสด
คือทุกคือเส้นมันนี่ก็คือทำมาจากไข่เป็นเส้นสดเลยที่
จ้ะ จ้ะอันนี้ทำแบบไข่อันนี้ทำแบบข้าวค่ะ
อ๋อคุณป้าทำเองด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้ถือว่าเป็น signature ของถนนคนเดินปายเลยไหม
ค่ะ
คุณป้าขายกี่ปีนะ
ทำแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายขายค่ะ
วิ ห้าหกสิบปี ห้าหกสิบปีเลยฮะ
ค่ะปู่ย่าตายายก็
โอ้นานมากนานมากงั้นงี้ผมต้องจัดแล้วล่ะคือในในเมนูมันก็จะมีบะหมี่ซุปไก่ยูนนานขนมจีนซุปไก่ยูนนาน บะหมี่ซุปไก่น้ำใส เส้นสดซุปหม่าล่าเลือกเส้นได้ข้าวซอยไก่ยูนนาน บะหมี่ยำยูนนานขนมจีนยำยูนนาน เกี๊ยวไก่น้ำแล้วก็เกี๊ยวไก่ยำแห้งเมนูก็เยอะนะงั้นผมเอาสองอย่างเลย
เอาเอาเบอร์หกกับเบอร์
เอาเมนูที่หนึ่งบะหมี่ซุปไก่ยูนานหนึ่งแล้วก็บะหมี่ยำยูนานหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
อาหารเป็นฮาลาลด้วยใช่ไหม
ค่ะฮาลาล
เป็นอาหารของคนมุสลิมด้วยอ๋อคนที่เป็นแบบมุสลิมก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะครับเขาก็มีอาหารรองรับมีความเส้นสดจริงๆอ่ะเพราะว่าเพราะว่ามันแบบว่าสีเส้นมันค่อนข้างที่จะสดใหม่มาก
ค่ะ
ความฉ่ำความอะไรด้วยเนาะคุณป้าเนาะเอาอร่อยอร่อยเอาอร่อยที่สุดของร้านคุณป้ามาเลย เอาคุณป้าครับแล้วตอนนี้ช่วงที่แบบส สถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยมันมัน
อ่า
ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่านักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับเข้ามาแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็กลับมาครึ่งละ
อืมส่วนมากลูกค้าคุณป้าจะเป็นคนไทยหรือจะเป็น
อ่าคนไทยแล้วก็เอ่อฝรั่ง
หรือเป็นต่างชาติ ฝรั่งคนต่างชาติใช่ไหม
ค่ะ
อืมครับคนไทยก็มาเที่ยว
ค่ะ
ระหว่างที่เรารอคุณป้าทำอาหารเดี๋ยว เราไปสั่งข้างๆเขาจะมีอาหารอาหารเขาเรียกว่าเป็นอะไรอาหารว่างเหรอเกี๊ยวซ่าสไตล์จีนยูนานอ๋อ ก็คือเป็นเกี๊ยวจีนสไตล์ยูนานเอาอย่างละสามครับ อย่างละสามจานนะครับ หยอกหยอกหยอกอย่างละสามชิ้นอย่างละสามชิ้น ร้านนี้ชื่อว่าร้านอะไรฮะ The Dump Dumpling เหรอครับ Dumpling เกี๊ยวซ่ายูนานครับผมชิ้นละสิบบาทเองอะคุณผู้ชมทุกคนถูกมากเลยอะ ราคาราคาน่ารัก
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
บะหมี่ซุปไก่ยูนานนะครับสีสันมันจะเอาจริงนะทุกคนผมว่ามันเหมือน ขนมจีนน้ำเงี้ยวอ่ะ มันมีความใกล้ๆกับขนมจีนน้ำเงี้ยวสีนะสีสีสันเมื่อกี้ที่คุณป้าบอกว่าเส้นสดทำเองสดจริงเหนียวหนุบ อร่อยเลย ถ้าแบบแห้งก็มีแบบแบบน้ำก็มีถ้าแบบแห้งราคาสี่สิบบาท ถ้าแบบน้ำถ้าแบบน้ำก็สี่สิบห้าบาท อร่อยครับ จบไปคราวนี้เรามาต่อกันที่ บะหมี่ ยำยูนานอ๋ออันนี้จะเป็นเส้นไข่ครับเป็นเส้นสีเหลือง อันนี้มันเป็นเส้นที่ทำมาจากแป้ง เออทำมาจากทำมาจากข้าวมันก็จะเป็นเส้นขาวเออจำได้แม่นมาก เราก็จะมาแตวแตวแตวกันนะครับแตว คือมันคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วเราก็จะ ยอก อืม เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าน้ำจิ้มของเขาเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของทางร้านโดยเฉพาะไม่ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนเพราะว่าน้ำจิ้มเขาก็จะใส่ขิงลงไปในนี้ด้วยนะครับมีความหอมของ ของขิงอืม ชัดเจน แล้วก็ราดเข้าไปเนี่ยอร่อยมาก อืม อร่อย อืมอร่อย ของจริงนี่ของจริงเอาจริงก็อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ โควิดที่บ้านเรามันก็เริ่มที่จะ ดีขึ้นละแล้วก็นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติก็เริ่มทยอยกลับเข้ามาเที่ยวกันละ ที่เที่ยวในปายเนี่ยก็มีเยอะนะมีทั้งแบบถ้ำเนาะมีน้ำตกก็มีอย่างห้วยน้ำดังมันก็จะมีที่เที่ยวมีน้ำตกเยอะแยะวิวทิวเขาอะไรเงี้ยก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูได้ถ่ายรูปสวยๆกับบรรยากาศดีๆแบบนี้โอ้โหอาหารก็อร่อยก็อาจจะต้องขอกลับไปที่พักแล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตามที่สัญญากันไว้ว่า จะพาไปดูหมอกที่ไหนจะสวยแค่ไหนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ตามที่สัญญากับทุกคนไว้นะครับผมตอนนี้เทปก็พาทุกคนมาอยู่ที่จุดชมวิวทะเลหมอกหยุดไหลแล้วครับนี่ ให้สัมผัสกับวิวก่อนเลยให้สัมผัสกับบรรยากาศก่อนเลยคือวิวดีมาก สวยจริงของจริง <laughs> นี่นะฮะจุดชมวิวทะเลหมอกนะครับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสันติชนนะครับผมตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งจุดที่เทปยืนอยู่ตรงนี้ห่างจากตัวหมู่บ้านสันติชนแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้มากใครที่มาปายและชอบดูวิวทะเลหมอกหรือชอบชมวิวที่เป็นแบบพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ยก็มาที่นี่ได้นะครับนี่เลยทะเลหมอกหยุดไหลตรงนี้นี่เองนะครับผมและต้องขอแนะนำนะว่าถ้าใครอยากจะดูพระอาทิตย์ขึ้นจริงๆอย่างเงี้ยแบบค่อยๆขึ้นช้าๆแล้วก็เป็นวิวทะเลหมอกอย่างเงี้ยต้องมาไม่เกินตีห้าครึ่ง ถึงเจ็ดโมงช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ พระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับทะเลหมอกเนี่ยสวยมากแสงสีเนี่ยตัดกันดีมากนี่และที่สำคัญตรงนี้นะเขาก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆน่ารักเป็นนี่เป็นต้นไม้แห่งความรักแล้วเขาก็จะมีจุดที่บอกว่าหนึ่งร้อยที่บอกรักยี่สิบที่ขอแต่งงานแปลว่าน่าจะมีหลายคู่เนี่ยขึ้นมาขอแต่งงานที่นี่แน่ๆเลย เป็นจุดที่แบบเอาไว้สำหรับคู่รักหรือว่า เรามากันเป็นกลุ่มก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอ สูดบรรยากาศแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่านานๆจะได้มาเที่ยวอะไรแบบนี้นะ อากาศดีมาก หมอกเยอะจริงๆนะแล้วใครจะไปคิดว่า ทะเลหมอกมันจะมีช่วงหน้าฝนนะเพราะว่าที่เรามานี่ก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ ต้นฝนแล้วเพราะว่าส่วนมากถ้าคนมาเที่ยวเที่ยวแม่ฮ่องสอนหรือมาเที่ยวทางภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะชอบนิยมมากันช่วงที่เป็นหน้าหนาวเนาะมาดูทะเลหมอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหน้าฝนก็มาได้นะครับ แล้วก็คนไม่เยอะด้วย ได้ยินเสียงนกเสียงไก่ขันด้วย โหบรรยากาศดีจริงธรรมชาติสุดๆแล้วที่ข้างล่างเนี่ยนะครับข้างล่างนี่ก็คือเป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านสันติชนซึ่งข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นหมู่บ้านคนจีน คนจีนยูนานนะครับผมสืบสานวัฒนธรรมของจีนยูนานด้วยเดี๋ยวเราก็จะลงไป ไปเที่ยวไปชมเขาหน่อยว่าเขาอยู่กันยังไงเนาะ ไป เดี๋ยวไปดูหมู่บ้านกันครับ ชื่อ
สนับสนุนโดย
พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
เอาละครับทุกคนแล้วตอนนี้เทปก็อยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านสันติชนเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือเป็นซุ้มประตูทางเข้าหมู่บ้านของเขาเนาะแค่นี้ก็แบบดูแบบดูอลังการแล้วก็เป็นผมว่าดูเป็น จุดที่มาแวะ ถ่ายรูปได้นะแบบเช็คอินถ่ายรูปที่นี่ได้ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่าวิถีชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงที่ท่องเที่ยวแล้วก็อาหารว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราลงมาจากจุดชมวิวทะเลหมอกยุนไลนะครับแล้วเราก็ไหลลงมากิ้งลงมา ที่ ในหมู่บ้านของสันติชนเลยแล้วตอนนี้เทปอยู่ที่ร้านอาหารชุมชนจีนยูนนานนี่เป็นร้านอาหารแบบสไตล์จีนยูนนานขนาดแท้เลย อันนี้ก็เป็นหมั่นโถนึ่ง นะครับแล้วก็มี หมั่นโถทอด อันนี้คือผัดถั่วรุ่งอรุณอันนี้หมูพันปีแล้วก็ขาหมูน้ำแดงนี่ น่ากินมากอ่ะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า ขอเริ่มจากผัดถั่วรุ่งอรุณเฮ้ยต้องต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าอย่างผักที่เนี่ยก็จะเป็นออร์แกนิกด้วยแล้วก็เป็นผักที่ปลูกในพื้นที่ของชุมชนสันติชนนี้ด้วยนะครับ อืม อร่อย ตรงนี้นะครับนอกจากร้านอาหารจีนยูนานเนี่ยครับมันก็จะมีโซนที่เป็นแบบโซนกิจกรรมสามารถแบบมาท่องเที่ยวแล้วก็มาทำกิจกรรมตรงนี้ได้ตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็จะมีลานยิงธนู แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นเด็กเขาถือปืนมาน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นยิงปืนลมหรือปืนอัดแก๊สอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นจุดชมวิวเป็นจุดถ่ายรูป มีม้ามีชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาตรงนี้ก็ สามารถไปเดินเที่ยวด้านด้านตรงนี้ได้โซนนี้ก็จะเป็นโซนกิจกรรมเยอะแยะเลย เดี๋ยวขอกินตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะ ไปยิงธนูกัน อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่หมู่บ้านสันติชนแห่งนี้นะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาสอนก่อน นี่ครับ
เอาปีกแดงหันซ้ายตลอดนะคะ
ปีกแดงหันซ้ายตลอด
ใช่ค่ะ แล้วก็ล็อกเชือกสีขาวตรง
โอเค ออกเชือกปุ๊บ
อ่า ถ้าล็อกแน่นแล้วเราก็ไม่ต้องไปจับข้างหน้านะคะจับแค่ตรงคันเลย
โอเค
แล้วก็เวลาเดินก็คือเกี่ยวใต้ดอกตรงนี้ได้เลย
ครับ เกี่ยวตลอดนี้เลย
ใช่ค่ะ เกี่ยวคู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องไม่หนีบลูกดอก
โอเค
ถ้าเราหนีบดอกดอกมันจะเคลื่อนนะคะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือไม่แน่น โอเค กลับขึ้นมาหน่อยค่ะ
เป็นแบบเป็นปืนแก๊สเหรอครับหรือยังไงครับ
แบบเป็นแกค่ะ
ระบบแก๊ส
ขึ้นมา มีไหมคะ
มันราคายังไงครับ
ห้าสิบบาทค่ะชุดหนึ่งสิบห้าลูก
มีสิบห้าลูก
ค่ะ
ห้าสิบบาท เซตหนึ่งครับ
อ๋อไหน
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's much that I can do. Really for the big us two, and I miss you, baby. Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good.
เอาละครับทุกคนครับและตอนนี้นะครับที่เทปยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นสะพานประวัติศาสตร์ปายนะครับซึ่งเป็นสะพานเก่าเลยดูจากโครงสร้างก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มเก่าแล้วแต่ก็ยังมีความสวยสดงดงามอยู่ยังมีความที่เป็นเอกลักษณ์ของทางที่ปายอยู่ใครที่จะมาปายเนี่ยสมัยก่อนจะต้องเดินทางเข้าโดยใช้สะพานนี้สะพานเดียวเท่านั้นนะแต่ตอนนี้เขาก็มีสะพานใหม่ให้มาละใครที่มาที่เนี่ยก็จะต้องแวะมาเช็คอินหรือว่ามาถ่ายรูปที่สะพานประวัติศาสตร์ปายแห่งนี้แน่นอนเพราะว่ามีความสวยมากๆเลยแล้วก็วิวก็จะเป็นแม่น้ำด้วยแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทปมองว่าคนที่มาปายเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมาแค่สะพานนี้ที่เดียวเท่านั้นนะเพราะว่าที่ปายเนี่ยมันก็มีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็จุดชมวิวเรื่องอาหารการกินก็เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานที่เราไปก็จะมีถนนคนเดินปายเนาะอย่างอย่างอย่างเมื่อเช้าที่ไปก็จะมีจุดชมวิวทะเลหมอกหยุนไหล นะครับแล้วก็มีร้านอาหารชุมชนจีนยูนานด้วยอาหารก็เป็นสไตล์จีนยูนานสถานการณ์โควิดก็ดีขึ้นแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาตินักท่องเที่ยวไทยก็เริ่มกลับมาเที่ยวแล้วจริงๆอ่ะที่ปายหรือที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยครับก็ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยรอคุณผู้ชมทุกคนรอทุกคนเนี่ยกลับมาเที่ยวเพราะฉะนั้นก็กลับมาเที่ยวได้แล้วนะฮะทำให้แบบที่นี่มันคึกคักเหมือนเดิมดีกว่าและที่สำคัญนะภาคเหนือเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาเที่ยวแค่เฉพาะหน้าหนาวเท่านั้นเพราะว่าหน้าฝนก็มาเที่ยวได้เหมือนกันมีหมอกให้ดูเหมือนกันอากาศก็ดีเช่นเดียวกันอยากให้มาเที่ยวหน้าฝนเหมือนกันนะครับมากันเยอะๆนะครับ
Bridgestone Potenza Sport ได้รับรางวัลประเภท Ultra High Performance จากการทดสอบการขับขี่บนถนนแห้ง การยึดเกาะบนพื้นถนนแห้ง การยึดเกาะบนพื้นถนนเปียก การเบรกบนพื้นถนนแห้ง การเบรกบนพื้นถนนเปียก เสียงในห้องโดยสารและความต้านทานต่อการหมุนของยาง ซึ่งเหนือกว่าคู่แข่งในด้านการเบรกบนพื้นถนนแห้ง การเบรกบนพื้นถนนเปียก และการยึดเกาะบนพื้นถนนแห้ง บิ๊กยานยนต์ ผู้จัดงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสอง มหกรรมเปิดโลกยานยนต์ เดินหน้าประกาศพร้อมพลัดจับมือผู้ประกอบการ ค่ายรถชั้นนำและอุปกรณ์ตกแต่ง พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แสดงศักยภาพนำเสนอผลิตภัณฑ์คุณภาพ พร้อมจัดโปรโมชั่นพิเศษสุด เพื่อให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อยานยนต์คุณภาพในราคาที่คุ้มค่าเงินสูงสุด สร้างความสุขต่อยอดกระแสการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และพัฒนาธุรกิจยานยนต์ไทยให้ฟื้นตัวต่อเนื่องระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ฮอลล์ หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
ขอขอบคุณ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ช็อป King Power ออนไลน์ได้ง่ายๆ พบโปรโมชั่นสินค้าแบรนด์ดัง ราคาพิเศษ ส่งตรงถึงมือคุณทุกวัน ไม่มีไฟลต์บิน ก็ช็อปที่ King Power Application
กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could oh do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated.